สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดี พี่เพื่อนพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องลุงธัชฮานอยลาว พี่น้องครับ วันนี้ผมมาเจอพี่น้องของเราในงวด วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับเป็นเลขลาวพัฒนานะครับ วันนี้ลุงธัชลงเลขลาวให้นะพี่น้องครับ มาดูครับเมื่อวานงวดที่แล้วนะครับลุงธัชชี้ให้วิ่งรูด ให้6ตัวเดียวนะครับเสียดายมากพี่น้องครับ ออก6 7 8ไปอยู่หลักร้อยถ้ารูดก็คงจะไม่ถูกนะครับ เพราะมันไปเข้าหลักร้อยเนาะพี่น้องครับมาครับลองมาดูวันนี้ครับมันจะเดินต่อเนื่องไหมครับสูตรนี้นะ มาฟังคำเตือนก่อนครับแล้วรับชมพร้อมกันเลยพี่น้องครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางพี่น้องครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับทีนี้มาดูในส่วนกำลังวันของลุงธัชนะครับเลขลาวพัฒนานะครับวันพฤหัสที่9วันจันทร์ครับวันจันทร์ที่9ลุงธัชยังลงเป็นกำลังวันอยู่นะครับ ที่8เลยพี่น้องครับ วันที่8ดิเนาะ เป็นที่8นะครับ มาครับกำลังวันนะครับงวดนี้ลุงธัชให้นะครับ ให้4นะครับ4 5นี่นะครับ เด่นมากเป็น4นะครับ รองลงมาก็5กับ7นะครับตัวเชื่อมพี่น้องครับตัวเชื่อม อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ นี่นะครับ วันนี้ ถ้าให้วิ่ง 4นะครับ วิ่ง4รอง 5กับ7นะครับพี่น้องครับลอง5กับ7นะ คู่เชื่อมดึง5 5 4 7ใส่เลยนะพี่น้องครับคู่เชื่อมนะดึง5ดึง4ดึง ในกำลังวันลุงธัชในลุงธัชถ้าพี่น้องชอบตัวไหนนะ เอา4วินเลยครับเอา4เอา5 7วินเลยนะ คู่ชุดนะครับมาดูครับ49 4 4 9 4 0 4 1 4 9 4 0 4 1 4 2 4 9 4 0 4 1 4 2 5 9 5 0 5 1 5 2 5 1 5 2ในส่วนของ7คู่ชุด7นะพี่น้องครับ ก็จะได้79 70 71 72นี่นะครับ งวดที่แล้วลุงธัชให้ ในส่วนตัวล็อกที่เด่นที่สุด5 6 6 7 8เนาะให้วิ่ง6ครับลุงธัชไม่ได้วิ่ง3ตัวนี้ใส่มาลุงธัชจะลองวิ่งใส่ดูนะงวดนี้พี่น้องครับก็จะมี4 4 7 4 5 4 7 4 5มีแค่นี้นะพี่น้องครับในส่วนกำลังวันนะแล้วมาดูคู่ชุดโต๊ดครับลุงธัชให้คู่ชุดโต๊ดนะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องลุงธัชลองคิดก่อนครับแป๊บหนึ่ง 3 5 9 3 7 9 3 5 9 3 7 9 3 7 0 3 7 1 4 9 1 0 1 9 แล้วก็3 4 1 3 4 9เนี่ยนะครับลุงธัชวางไว้ครับ ถ้าใครอยากรูด4ได้นะครับวันนี้พี่น้องครับ ชุดเน้นนะครับลุงธัชให้เน้นชุดนี้นะครับ นี่นะครับวางไว้นี้นะครับ อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับพี่น้องครับ2ตัวบนล่างไปกลับด้วยนะ มาครับทีนี้ลุงธัชจะลงให้ในส่วนของฮานอยด้วยนะครับ อันนี้เป็นลาวนะครับในส่วนของฮานอยนะ ฮานอยของลุงธัชนะครับ 0 1 2 8 9แป๊บหนึ่งนะพี่น้องครับ3 7 3 5 7ครบแล้วครับ มาดูคู่ชุดครับทีนี้ครับ คู่ชุดนะ วิ่งก่อนครับ วิ่ง0รอง1นะครับ รอง1คู่ชุดนะครับ01 02 08 09 12 10 18 19 31 30 39 37มาลุงธัชคัดชุดเด่นให้นะพี่น้องครับ18 19 08 09 ชุดโต๊ดพี่น้องครับ308 309 718 791 218 291แล้วก็301มีแค่นี้พี่น้องครับ0กับ1กำลังวันเท่ากันนะพี่น้องครับเลือกเอาเลยครับ0กับ1กำลังวันเท่ากันครับ ส่วนเลขที่ขาดไม่ได้เลขบนนะครับเลขของลาวนะกลับขึ้นมาเลขลาวแป๊บหนึ่งครับ5 4 7 8เลขเด่นนี้ ถ้าไม่มี4ตัวนี้จะไม่ถูกนะครับ สำหรับเลขลาวนะ ที่ลุงธัชก็เน้นให้เน้นตัวนี้ครับวันนี้5 4 7 8ต้องติดแน่ๆครับแต่ในนี้ไม่มี8ครับแต่เลขเด่นมันมี8ลุงธัชไม่ได้เอา8ใส่นะ ถ้าใครอยากวินวินได้นะครับในตัวนี้วิ่งใส่ได้เลยครับ เลขตัวนี้ลุงธัชยังไม่เคยหลุดนะครับพี่น้องครับเข้าตลอดนะ มาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบ ของ ลาวและของฮานอยนะครับลุงธัชให้แล้วนะครับต่อไปนะครับพี่น้องกันในคลิปต่อไปนะลุงธัชจะลงแต้มรวม2ตัวล่างอีกนะครับสำหรับช่อง นี้นะครับ ช่องลุงธัชฮานอยบวกลาวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ลุงธัชนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องครับสำหรับงวดนี้สวัสดีครับ